เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนโค้ดโปรแกรมภาษา C นะคะ ที่เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการเปิดแฟ้มข้อมูลค่ะอ่ะหรือการเปิดไฟล์ข้อมูลนะคะ โดยเป็นการเปิดไฟล์ข้อมูลค่ะ ไปยังในตำแหน่งนะคะ ที่อยู่ที่เราต้องการให้บันทึกนะคะ และให้ทำการเขียนข้อความนะคะที่เราต้องการเนี่ยลงไปในไฟล์ข้อมูลที่เราทำการเปิดไว้ค่ะ โดยลำดับแรกนะคะ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Deep C พัด พัดขึ้นมาค่ะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการไปในส่วนของเมนูไฟล์ New และ Source File ค่ะ โดยในบรรทัดแรกนะคะของการพิมพ์โค้ดโปรแกรมภาษา C นะคะ ให้พิมพ์ในส่วนของคำสั่ง sharp include แล้วก็ตามด้วย header file ลงไปค่ะจากนั้นค่ะ ให้ทำการพิมพ์ main ค่ะ คือในส่วนของฟังก์ชันนั่นเอง อ่า และให้เริ่ม start โปรแกรมนะคะ โดยการใส่สัญลักษณ์ปีกกาเปิดค่ะ จากนั้นค่ะ ให้พิมพ์ในส่วนของคำสั่ง file file star fp ค่ะซึ่งในส่วนของ file star fp นะคะ โดยในส่วนของ fp นั้นนะคะ จะเป็นตัวย่อมาจาก file pointer ค่ะ คือตัวชี้ตำแหน่งข้อมูลในแฟ้มนะคะ เมื่อมีการใช้คำสั่ง file star fp จะมีผลทำให้ file pointer นะคะ ชี้ไปยังตำแหน่งข้อมูลพื้นที่ โดย fp นี้นะคะ จะสามารถชี้ไปยังข้อมูลที่ต้องการในแฟ้มนะคะ ได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ในส่วนต่อมาค่ะ ให้พิมพ์ในส่วนของของคำสั่ง if แล้ววงเล็บเปิดปิดแบบสองชั้นนะคะอ่าแล้วพิมพ์ในส่วนว่า fp เท่ากับ open และให้ทำการสร้างไฟล์นะคะ ในส่วนของ ไดรฟ์ D ค่ะ ให้สร้างไฟล์นะคะ อยู่ใน ไดรฟ์ D โดยตั้งชื่อไฟล์ว่า string ค่ะ .txt เป็น .text นะคะ วันนี้เราจะสร้างไฟล์นะ เป็นลักษณะของ .text นะคะ และให้ใส่คำสั่งค่ะ ในส่วนของ W ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับเขียนข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการให้เขียนลงไปในส่วนของไฟล์ค่ะ ที่เราสร้างขึ้นนั่นเอง แล้วตามด้วย none ค่ะ โดยในส่วนของ if fp เท่ากับ open นะคะ เป็นลักษณะของการเปิดแฟ้มข้อมูลนะคะ ที่ชื่อว่า string dot txt ค่ะ โดยให้อยู่ในไดรฟ์ D นะคะ เพื่อที่จะใช้สำหรับบันทึกข้อมูลนะคะ ลงในแฟ้ม โดยมีตัว fp หรือตัวหรือตัวไฟล์ pointer นะคะ เป็นไฟล์ที่ใช้ในการชี้ตำแหน่งของข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการแสดงข้อความค่ะ โดยใช้คำสั่ง printf นะคะ printf e r i n t f ค่ะ printf นะคะ ให้แสดงข้อความว่า error cannot open file ค่ะ อ่า โดยในคำสั่งส่วนนี้นะคะ จะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการเปิดแฟ้มข้อมูลค่ะ ว่าสามารถเปิดแฟ้มข้อมูลได้สำเร็จหรือไม่ ถ้าเปิดแฟ้มข้อมูลไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีการแสดงข้อความคำว่า error ค่ะ error error cannot open file นะคะ อ่า แล้วให้ทำการออกโปรแกรมนะคะ ด้วยการใช้คำสั่ง exit ค่ะ วงเล็บปิดเปิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีนะคะที่โปรแกรมนะคะสามารถเปิดไฟล์ได้สำเร็จนะคะ ก็จะไม่มีการแสดงข้อความนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการพิมพ์ fput ค่ะ u t s fput ต้องเป็นตัวเล็กทุกตัวนะคะ fput จากนั้นค่ะให้ทำการพิมพ์ข้อความนะคะในรูปแบบ string นะคะลงไปค่ะในที่นี้เราอาจจะเป็นชื่อของเราก็ได้ค่ะ กัญญารัตน์นะคะ แล้วตามด้วยคำสั่ง fp ลงท้ายค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลนะคะ ตัวข้อความนะคะ ลงในข้อมูลนะคะที่เราต้องการให้บันทึกนะคะ โดยจะมีคำสั่งนะคะ เอฟ พี ลงท้ายค่ะ ซึ่งเป็นคำสั่งนะคะ ชี้ไปยังตำแหน่งนะคะที่เราต้องการบันทึกค่ะ โดยเราได้มีการประกาศนะคะในส่วนของคำสั่งนี้แล้วว่าให้มีการนะคะเขียนข้อมูลนะคะลงในไฟล์ของ string dot txt นะคะที่อยู่ในไดรฟ์ D นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะให้ทำการนะคะพิมพ์คำสั่งเช่นนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยให้แสดงนะคะ ข้อมูลคำว่าอยู่แก้ว และตามด้วยคำสั่ง เอฟ พี ทุกครั้งนะคะ เพราะทุกครั้งของการเขียนคำสั่งนะคะ เราต้องมีตัวชี้ตำแหน่งนะคะ ตัวนำทางนะคะ ในการเขียนคำสั่งด้วย ว่าเราจะต้องนำข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปนั้นเนี่ย ไปเขียนไว้ในไฟล์ใดค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำการเขียนข้อมูลนะคะ ลงในไฟล์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้ทำการจบคำสั่งค่ะ หรือสิ้นสุดการบันทึกข้อมูลนะคะ โดยใช้คำสั่ง fclose ค่ะ fclose นะคะ ตามด้วย เอฟ พี ค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เมื่อทำการพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่สัญลักษณ์เครื่องหมายปีกกาด้วยค่ะ เพื่อเป็นการจบการทำงานในรูปแบบของการเขียนโค้ดภาษา C นะคะ ในการเปิดไฟล์เอกสารนะคะ ที่เราต้องการนะคะ ออกมาค่ะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการบันทึกข้อมูลค่ะ โดยไปในส่วนของเมนูไฟล์ แล้วก็เซฟค่ะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการพิมพ์ชื่อไฟล์ค่ะ ในที่นี้จะเราจะพิมพ์สักไฟล์ชื่อว่า หนึ่งสองสอง นะคะ โดยให้เปลี่ยนนามสกุลเป็น .c ค่ะ หรือ c source file นั่นเอง จากนั้นค่ะ ให้ทำการเซฟค่ะ อ่า ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของไดรฟ์ D นะคะ ว่ามีไฟล์นี้ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ให้เราทำการ compile โค้ดก่อนก่อนค่ะว่าโค้ดที่เราเขียนไปนั้นนะคะ มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนค่ะ หรือมีส่วนใดผิดหรือเปล่า โดยไปในส่วนของเมนู Execute แล้วก็ Compile ค่ะ อ่ะ เมื่อโปรแกรมนะคะ แสดงในส่วนของ status ว่า done นะคะ ก็คือในส่วนของการพิมพ์โค้ดในวันนี้นะคะ ของเรานะคะ มีความถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการโค้ดค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเข้าไปในส่วนของ MyCom ค่ะ แล้วก็เข้าไปสู่ในไดรฟ์ D นะคะ จากนั้นนะคะให้ไปหาในส่วนของไฟล์ text ค่ะ ซึ่งเป็นชื่อไฟล์ว่า string นะคะ ว่ามีอยู่หรือเปล่า อ่า สรุปว่า อ่า ในส่วนของโค้ดนะคะ ที่เราเขียนในในวันนี้นะคะ มีความถูกต้องค่ะ เพราะว่าไฟล์ string นะคะ ได้ออกมาอยู่ในส่วนของไดรฟ์ D ค่ะ ตามที่เราได้เซฟหรือเราได้กำหนดไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาค่ะ และดูว่านะคะ ข้อความที่เราได้เขียนลงไปนะคะ ถูกหรือไม่ค่ะ อ่า ซึ่งเป็นคำว่า Kanyarat Yookew นะคะ ซึ่งอ่าสรุปว่าโค้ดในวันนี้ของเรานะคะ เสร็จสิ้นนะคะ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ส่วนส่วนในคลิปหน้าคะ เราจะมีอะไรนะคะมาให้ได้รับชมกันอีกนะคะ ก็สามารถชมได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ